สบายดีพี่น้องกลับมาหอดฟังเล่าเลยพี่น้องเวย้ยมีเพื่อนมาถามเหมียนบาลดาวอยู่บอกกับฉันขอบใจหลายๆที่มาตักทายกันเนาะเพป็นอยู่บ้านพ่นซิมเพ่อจะไปไทยแล้วมากับมาล้อรถตอนนี้ล้อรถกลับพื่อแหละับเมื่อบ้านพี่น้องอล้อรถมารถกำลังมาตอนนี้ฝากเป็นกำลัลงใจนะเด้อพี่น้องเลยเหมือนเราได้ลงคลิป มันลงคลิปดลายเมาหลดน้ำเนยโอ้เมาหลดน้ำเนยพี่น้องเว้ยไปทรงสัอยอางใดกับคอมเมนต์มาเดียวสิเทสคลิปตอบให้พี่น้องไอต้นกันโอ้ไว้แหง้งเมาหลดกินยาเม็ดหนึ่งลดมาแล้วหล,ล,ลดมาแล้วเตรียมขึ้นลดญ่กำลังมาตอนไปเดินทางไปน้องไปบอกกสโซสวรรค์นาเขตหมดละ ก็ชีเดินไปันอขี่รถซองแค้วขี่รถซองแค้วเมื่อบ้านกบเหื่อยเจอเนการเดินทางรหลดเป็นรถ กดมาหอนบ้านกันหลายสมุงเติบอยู่พี่น้องเจ็ดแปดสิบกิโลเนาะจากในตัวเมืองสวรรค์ล,ลงไปบ้านเฮาเลยนั่งรถสองแถวลงไปเรือว่ารถโดยสารช่วงนี้คน่หลาณปมนไดพี่น้องช่วงปีใหม่บางคนจิกงกบหลายช่วงปีใหม่สงการปีนี้กันเรว่าเพเปนกระเบิดเลนและปีนี้นอเลน เต้นมาหลายปีเต่ล็ได้สองโควิดนั้นบุคคลมีไพก,ก,กราฟกับบุคคลมีไพ่ไปว่าตอนนี้ก็คือว่าไปมาปกติหน่อย <c oughs> กลับฮอดพังเางล้ากับไปไม่ต้องไปเดินทางอาไรเรียนหนันงสองแถวอีกโอ้ยมาเมืออ่อยซะ่เด สองแถวนี่เมื่อยแห้งพี่ต้อง <c oughs> เบิดเงินลายขามไปมขาม,มากกับพอดีซื้อยังดอกแค่ขาไปขาม,มากกับเบิดลายแล้วว <c oughs> ันนี้คนน้อยรถคันบักใหญ่ผมมีหัดคนพี่ต้องหัดคนหน่อยเดียว การเดินทางให้เบิงเรื่อยๆไปนนองเดินทางเมื่อทอพอก็หอดม่งจุดไม้ปลายทางก็ประมาณทุ่มหนึ่งหมละกลับมาบ้านเฮากับู่ในตัวเมืองก็ยังเงนัอยู่ถนนนนทางก็ดีอยู่ไปนนงอง พอพอดอองปันนอกานากี่คนไงกุ้มแหละยังไปต่อสองแถวอีกแล้วเนี่ย,อย,ยอยู่ในตัวเมืองกับมีห่านคลายลลยอยู่ ยายี่กระจกแตกเด่เลี้ยนกันอยู่ชุนชุนโตโยต้าเก้าเต็มรถแต่ว่ามาเมือนกันเข้าลงอยู่หน้าด่านไล่ไปเลย luôn mấy bạn bên ngoài nói đi vâng, ăn này luôn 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 này mấy luôn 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 ลกปักซองหรอวะยางไปสองแถวเขาลงเขาว่ามานำเขาวะจ,จริงจริงโบแมนเมืองพีนพวกเกี่ยวกันเลยครับเมื่อสวรรค์เมื่อปักซองนะปักซองของเรายางไปไกล้เติบไปเนาะประมาณกิโลกันจะหอดกันดีกว,ว่าอร่อยแม่ หนาผูดด้เดียวน้องมันก็สิแบบนุ่าวะในจักน้อยอยากไปคี่รถคี่รถซองแค่กันเนาะเพราะว่าเขาเสีเห็ดห่างๆกันให้รถซ้ำล้ออันนี้รถซ้ำล้อ,อตุกๆนี่แล่นอีกส่วนหน,นึ่งแลนนะครับแต่ว่ารถอันนี้แต่ว่าราคาตึงเกินอยู่แล้ว ตาตึงเกินเราเคยขี่เข้าวเทียเนยเบิดเสียชีพมาหอดแล้วพี่น้องมาโหลดช่องแถวหารถปักซองแล้วบัดปักซองสวรรค์เก่าลายอยู่นี่กําลังสิออกแล้วนี่ปักซองสวรรค์ตลาดใหญ่เลเนี่ยหาตลาดใหญ่เลยปักซองสวรรค์

ขึ้นรถรถออกแต่บ่ายบ่ายโมงสี่สิบยังมัทัน์ฮอดใส้ยอยู่กีรรถสองแถวประมาณนี่แหละเมืงไงไ่อยไป้องเลยมาครับว่อยากไปใส่กีรรถสองแถวเลยเมืงง่อยจอดไปจอดมาอยู่นี่แหละ นั่งลดมาเริ่มเราไปน้องเว้ยพักหอดลักสามสิบมาหอดปตทตอนนี้สามเมืองปลายแล้วจะบอกว่าปตทรักสามสิบมาแล้วก็ได้เสื่องทาง

เอขดรน่อยลา้นแล้ห hey. น yeah, ้านรับผ yeah. nice ่าี okay, listen, okay. yeah, yeah. ้ <S <S sí, no? No ่า no. า no, เอาบุลงปากสองนี่เนาะเป็นยังไงอยาลีทำได้แค่นั้นไม่้องหอดไซปลายทางยังอีกไกลอพี่น้องเลยที่ว่าสิเมื่อบุญก็อาจสจิได้เมื่อเลยเมื่อวันใหม่เลยก็สิเมื่อบันตะม,นมงเลยแับนี้รีวิวการเดินทางเป็นอย่งนี้น้องเอ้ยือว่าเมื่อยสมควร ยังบ่ฮหอดใส่ยอยู่ตอนนี้สี่โมงแล้วขึ้นรถแต่แต่บ่ายโมงสี่สิบรถออกแล้วก็ล่องอยู่แถวตัวเมืองสวรรค์นะเพื่อจะออกมาได้รู้ว่าอลไรรถซองแถวแต่เราเป็นล่และแถวกับแบบนี้ขากลับลงมาตอนนี้ก็ยังเรือบร้อ้ผู้โดยสารหอวหอดีลงอยู่มาลองโนเคียนเอาต็เนี่ยอดตลาดดงตลาดดงแล้วเนอะตลาดดงตลาด ขายสัตว์ขายสัตว์ป่าแล้วมีเบอร์อะายสัตว์ป่าขายเรื่องห้าง,บบอง้อไม่น้องานฮอดเคลื่อนจังว่ากันอีกเครอรหน,น,นึ่งเนาะตัวนี้ทางเดินทางาก,าาก,าาทก่อนกินข่าวติอยูมุกหมดเลยกินข่าวพัดกระเพราข้าวพราทะเลแต่ก็โปรยกินนั่นเลยตัวนี้บอ นงั้งหนานี่เราเจอนังนมงอยประมาณสามสิบนาทีจ้งสิหอดบานนนโเคียน ขอบคุณที่เขามาขับส้มไปรองไว้เมื่อนี้ลงคลิปน้อยเหนื่อยน้ำขับรถเออเมื่อน้ำขี่รถเมื่อยเมื่อยแห้งน้ำขี่รถเออพูดคทุกค,คนเราพกกำลังใจเด้อ